สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้มาบอกลักษณะครับ อันนี้ทางบ้านพวกผมเอิ้นเห็ดปวกตากครับ เห็ดปวกตาก มันสิออกบ่หลายดอก ออกหม่องละดอกสองดอก บ่ซั้นก็สามดอก ออกเทื่อนี่ดอกบักอย่างใหญ่เด้ เห็ดปวกตากบ้านผม เอิ้นคือกันบ่เห็ดปวกตาก บ่ได้เอาเสียมมาอีกแล้ว งัดทางงัด มันสิบักอย่างใหญ่บักอย่างยาวเลยเด้ ออกบ่ค่อยหลายดอกครับ หม่องละดอกสองดอก เห็ดปวกคือกันนี่แหละ ขออภัยในกล้องสั่น ลืมถือกล้องตัวนั้นมาครับ บักอย่างลึกเลย เอาขาขึ้นมาเบิ่งว่าสิยาวปานใดพี่น้อง บ่ติงเลยครับ อึ๊บ อึ๊บ ลึกเติบ เสียมก็บ่ได้เอามางัด อึ๊บ อึ๊บ ขาสิยาวปานใดเนาะ พอแล้วว่าดึงนะ เออ นี่ นี่ครับ นี่เป็นลักษณะเห็ดปวกตาก ทางบ้านผมเห็ดปวกตากครับ อย่างยาวเลย คลิปนี้ก็สั้นๆ ครับ มาบอกลักษณะเห็ดปวกตากซื่อๆ พ้อกันคลิปหน้าครับท่านพี่น้อง